อันนี้
มาจ้า
อันนี้โปะ
หยอดซอยนะ
อันนี้โปะจักลิตรนี่
สองค่ะ
สองลิตรบ่
แบ่งกันจ้ะ อย่างมีดที่สามแล้วเด้อจ้า ต้นละสองถ้วยสองถ้วย อันนี้ถ้วย หนึ่งลิตร อันนี้สองลิตรจ้า นี่ก็ถ้วยสองลิตรค่ะ น้ำยางเขาแบบ เปอร์เซ็นต์ดีคนดี คนแป๊บเดียว แข็งละ